ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังจากที่มีกระแสข่าวลือว่ามีเจ้าหน้าที่ติดเชื้อโควิด -19 ทั้งอำเภอสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนที่มาใช้บริการเป็นอย่างมากล่าสุดในวันนี้นายชวกิจ สุวรรณคีรีในอำเภอหาดใหญ่ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องนี้ว่าไม่เป็นความจริงโดยมีผู้ติดเชื้อเพียงแค่2คนเท่านั้นเป็นข้าราชการสังกัดกรมการปกครอง1คนและลูกจ้างตามนโยบายรัฐบาล1คนและขณะนี้ทั้ง2คนเข้ารับการรักษาภายในสถานพยาบาลของรัฐตั้งแต่วันที่ตรวจพบเชื้อเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาแล้วโดยก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนถึง 30 เมษายนทางอำเภอหาดใหญ่ได้มีหนังสือสั่งการให้ข้าราชการพนักงานลูกจ้างและอส.ของอำเภอหาดใหญ่ซึ่งมีหน้าที่ให้บริการประชาชนจำนวน 98 คนไปตรวจหาเชื้อโควิดที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่และปรากฏว่าพบเชื้อ2คนส่วนที่เหลืออีก 96 คนไม่พบเชื้อแต่อย่างใดและทางที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ได้ทำความสะอาดและฉีดยาฆ่าเชื้อทั้งที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ทันทีพร้อมกับมีการคัดกรองทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชนที่มาใช้บริการที่ว่าการอำเภออย่างเข้มงวดขอให้ประชาชนมั่นใจได้และจนถึงขณะนี้ก็ยังคงมีผู้ติดเชื้อเพียงแค่2คนเท่านั้น
นำเรียนแบบนี้นะครับว่าตามที่ปรากฏข้อมูลข่าวสารนะครับทางสื่อโซเชียลต่างๆนะครับว่าที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ติดโควิดเกือบทั้งอำเภอผมขออนุญาตนำเรียนข้อเท็จจริงแบบนี้ครับว่า ทางอำเภอหาดใหญ่เองนะครับได้มีคำสั่งนะครับให้กับ ข้าราชการ ลูกจ้างพนักงานเจ้าที่อส.นะครับไปที่มีหน้าที่ให้บริการพี่น้องประชาชนบนอำเภอนะครับไปสวอปตรวจหาเชื้อโควิดณสวนสาธารณะหาดใหญ่เหตุผลก็คือข้าราชการเหล่านี้นะครับอยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนนะครับมีประชาชนมาติดต่อแต่ละวันเป็นจำนวนมากนะครับก็เลยสั่งการให้ทุกคนเนี่ยนะครับไปสวอปเพาะเชื้อนะครับซึ่ง ไปสวอปเพาะเชื้อที่สวนสาธารณะนะครับตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนจนกระทั่งถึงวันที่ 30 เมษายนเป็นต้นมานะครับรวมจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย 98 คนนะครับในวันที่ 25 เนี่ยพอไปเพาะเชื้อแล้วก็ปรากฏว่ามีผลเป็นบวก 2 คนนะครับมีผลเป็นบวก 2 คนเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ของอำเภอ 1 คนนะครับอีก 1 คนเป็นลูกจ้างตามนโยบายรัฐบาลซึ่ง ปกติเนี่ยลูกจ้างเหล่านี้จะขึ้นมาที่ว่าการอำเภอทุกเช้ามาเซ็นชื่อแล้วก็กลับไปลงไปปฏิบัติหน้าที่ ตามตำบลหมู่บ้านนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีการตรวจเพาะเชื้อทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งสิ้นเนี่ย98 คนตามที่ได้นำเรียนข้างต้นเนี่ยมี ผลเป็นบวก 2 คนแล้วที่เหลือ 96 คนเป็นลบก็หมายความว่าไม่มีเชื้อนะครับพอเราทราบเมื่อวันที่ 25 นะครับตอนกลางคืนเรามีการฆ่าเชื้อบริเวณที่ว่าการอำเภอทั้งหมดนะครับถูกต้องตามหลักการของกรมควบคุมโรคนะครับ ไหลทั้งสองท่านนะครับได้รับการรักษาในสถานพยาบาลของรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 25 นะครับวันที่พบเชื้อนะครับซึ่งปัจจุบันไม่มีภาวะแทรกซ้อนจากโรคอื่นๆคาดว่าพอครบ 14 วันก็มีการเพาะเชื้ออีกทีก็จะ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตามปกติสุขนะครับส่วนที่มี ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะครับว่าที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่เนี่ยตามที่เขาบอกว่าติดเชื้อทั้งอำเภอไม่มีครับนะครับซึ่งเราได้สวอปเพาะเชื้อเจ้าหน้าที่ทั้งหมดแล้วผลปรากฏว่าเป็นลบถึง2รอบนะครับแล้วก็มีการฆ่าเชื้ออะไรเรียบร้อยแล้วขอให้พี่น้องประชาชนเกิดความมั่นใจเถอะครับว่าที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยตอนนี้เนี่ย ไม่ได้ติดเชื้อโควิดแต่อย่างใดนะครับแล้วก็การมาใช้บริการของพี่น้องประชาชนมาได้ตามปกตินะครับขอให้ดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคอย่างชัดเจนซึ่งเราก็จะมีการคัดกรองอยู่เป็นประจำนะครับเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับตลอดยังไม่เคยเลิกนะครับมีการวัดอุณหภูมิมีการเว้นระยะห่างนะครับส่วน จะมีหนังสือของกระทรวงมหาดไทย ขึ้นมาฉบับหนึ่งประกอบกับมีประกาศของจังหวัดสงขลานะครับโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาให้มีการ work from home นะครับเราก็จัดแบ่งเจ้าหน้าที่นะครับออกมาปฏิบัติหน้าที่ที่ว่าการอำเภอนะครับเป็นเวรเป็นกะกันไปซึ่งจะเป็นแบบนี้ทุกหน่วยงานราชการแหละครับไม่ใช่เฉพาะที่ว่าการอำเภอถ้าท่านมาเห็นคนน้อยก็คือเราปฏิบัติตามคำสั่งนะครับว่ามีการ work from home ของที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่นะครับครับขอบคุณครับ